วันนี้ก็อยู่กับช่อง Auto เอ็กซ์ สอง วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดความจริงก็คือไอ้โกนมึงเป็นคนพาไปเล่นฟุตบอล จริงไหม คือผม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 จะพูดว่า ไอ้โกนอ่ะมึงเป็นคนบอกว่ามึงพาไปเออไปเล่นสนามบอลอะไรอย่างเนี้ยได้ทีเนี้ย เรียบร้อยทีเนี้ยบอกแล้วพาไปเล่นทำไม
แผล
สาเหตุที่มันเล่นเพราะอะไรอ่ะเปา มันอยากเล่นเพราะ
มันอยากเล่นบอลมันอยากฝึกบอล
อยากย้อนกลับไปแบบเมื่อกี้อะ
ย้อนกลับไปอะไรอีก
โอ้เห็นไหมมันอันตรายรู้ไหมเนี่ย
ดีนะกูเก็บทัน
ด่ากูด้วยเต็มๆน่ะ กูไม่ได้ทำอะไรผิดมันยังมาเถียงกูเลยเนี่ย
อ่าดีนะกูใส่รองเท้าสตั๊ดไป
แล้วมันเปียกไหมอ่ะ
ไม่ มันเปียกเดี๋ยวมัน
อะไรวะ
คือประเด็นอ่ะมันจะหลุดไหมกาวอ่ะ ฮะ
รองเท้าไม่เปียกมันไม่มีอะไรติดป้าด่ากูทำไมวะ เออมันไม่มีรอยติดอะไรเลย มันไม่มีรอยติดแต่ของให้กูติด
แต่ยังไงก็ต้องซักอ่ะ
มีโต้ ข้างใต้
ฮะ
ข้างใต้
แต่มันมีดีอยู่บางข้าง
ทำไมของกูมันไม่โดนวะทำไมรองเท้ามึงเป็นไร
กูล้างไม่เป็น
เอ้า โอ้ยก็ล้างปกติมันก็เอาผงซักฟอกมาขัดขัดขัดดี
พ่อกูก็ไม่ให้เข้าไป มันก็ไม่มี
รู้ดิสิ่งสิ่งที่มึงอ่ะสิ่งที่มึงทำเองอ่ะมันเพราะอะไรกันแน่ แถวนี้เห็นไหมเนี่ยมันไปไม่ได้แล้วเนี่ยแล้วจะให้กูทำไง ฮะเอาเปล่าแล้วจะให้ทำไง
ก็ต้องรอดิสัตว์ บอกแล้วว่าให้มึงไปเองไม่ไปพากูไปเสี่ยงดวงตาย
ใช่
ต้องถ่ายคลิปเสร็จกูขอเล่นโทรศัพท์นะ กูขี้เกียจไปบ้าน
กูอัดคลิปอยู่
ไปเอาเองได้ปะล่ะ ไปไม่ได้
ทุกประจำเลยที่คนมันพาไปเนี่ยมันอยากไปเล่นเห็นไหมตรงเหมือนเดิม
กูไม่เป็นไข้หรอกเพราะกูเคยเป็นแล้ว วันพุธกับวันอังคารอ่ะกูเป็น
อาเปา
กูเป็นไข้
มึงเคยบอกหลายรอบไหมว่าไอ้กูมึงเคยพาไปหลายรอบ
กูคันจมูกอยู่
กูเป็นไข้วันที่
สิ่งสิ่งที่มันพูดอ่ะมันมันมันบอกว่ามึง มึงจะไปทำไมมันยังฝนมันยังไม่อยู่นะมันมีฝนเยอะแยะมันฝนตกนานอย่างเนี้ยเนี่ยมันก็ไม่เชื่อกู เป็นไงล่ะมึง ทำหน้าเศร้าอีกแล้วบ่นี่ เป็นไรทำไมทำหน้าเศร้าอ้ำเปาดู อ้ำเปา เปา ดูหน้ามันมันทำหน้าเศร้าอีกแล้ว
กูเล่นเกมบอลอยู่
เนี่ยดูมัน มันโดนพ่อด่าไงมันก็ได้ด่ากูด้วยมึงไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
เจ็บว่ะ
มึงเป็นคนพาไปอ่ะ
ดีนะกูไม่ได้อยู่ครอบครัวพวกมึง
เออ แม่เองก็ไม่ด่าด้วยทำไมต้องด่าด้วยวะ
แม่ของ แม่ของกูไม่ค่อยด่า ด่าเป็นบางช่วง
พ่อผมเนี่ยจะเคยด่าผมตลอดชีวิตเลยผมไม่ทำอะไรผิดหรอก
เออ
มันเถียง เถียงอย่างเดียวอันนี้จริง ถ้าเรา ห้ามโกหกวันนี้วันนี้เป็นเจ็ดกรกฎาคมใช่ไหม พูดความจริงห้ามโกหกยี่สิบยี่สิบสี่ชั่วโมงไปดูใน TikTok มา ป้านี่ชอบโกหก
กูอยากเป็น กูอยากมีแม่แต่กูไม่อยากมีพ่อ
เออแม่มึงหายไปไหน
แม่กูอยู่ขอนแก่น
ถ้ามันเป็นแบบนี้มันไม่ช่วยอะไรหรอกอ่ะพ่อมันอ่ะ
กูไปขอนแก่นไม่ได้กลัวตำรวจ
มึง
พ่อกูชอบขับรถแรง
คนดูคนดูก็จะด่ากูด้วย
กูเคยไป กูเคยไปขอนแก่น
แล้วพ่อกูเนี่ยไปรับแม่ตอนขอนแก่นใช่ไหมขับแรงจน อยู่เสาตรงถ่าย ถ่ายคนขับแรงอ่ะ มันถ่ายรถพ่อเขา จนตำรวจก็เลยดู
จริงไหมวะ
จริง มันถ่ายเรา
นี่แหละบอกแล้วห้ามไปห้ามไป บอกแล้วไงเนาะเอาเปา
อยากเป็นพ่อไม่มีลูก เอ้ยเหรออยากเป็นลูกไม่มีพ่อ
ไอ้คนเดี๋ยวคนดูก็ด่ากูด้วยด่ากูจริงๆนะ ตอนนั้นไหนไอ้กูมันอยากพาไปไงมันก็เลยมันก็เลยเถียงกลับเถียงมาอย่างเนี้ยมันถูกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาเปามันผิดไหมอะถ้าเราไปอย่างนั้นอะมันเสื้อเราจะเปียก
ไม่แต่ที่มันก็รู้อยู่แล้วว่ารองเท้าสตั๊ดมันเปียกน้ำไม่ได้
แล้วทำไมไอ้คุณพูดพูดแปลกๆอะไรอย่างเนี้ย ไอ้ตอนนั้นอะ
ที่พาไปทำเหี้ยอะไรนี้
จริงไหมอะเปา เนี่ยไอ้คนไอ้กูมึงถ้าเป็นแบบนั้นมึงกูว่านะ
ไหมกูพูดกับมึงเอง นี่เสื้อกูไม่สกปรกไม่มีดินติดมีแต่น้ำ
กูบอกแล้ว
ดูข้างล่าง
กูอยากให้แม่มาอยู่บ้านด้วยไม่อยากให้พ่อมา กูเกลียดพ่อ กูไม่ต้องการพ่อ
เคยด่าผมทุกวันเนี่ยทุกคน
มันไม่มีพ่อแล้วมึงจะเกิดมาได้ยังไง
สวนมาจากแม่ตอนเด็กแม่ แม่เคยอยู่บ้านกูแล้วพ่อกูไปทำงานอยู่กรุงเทพ
แล้วทำไมมึงไม่บอก
มันเคยเป็นแบบนี้ไหมล่ะ
แล้วทำไมมึงไม่บอก
แล้วรถ แล้วมีชายอีกคนหนึ่งอะไปช่วยรับพ่อ อยู่อะไรวะอ๋อ อยู่กรุงเทพ
เอ๊ะ
แล้ว แล้วปั๊บก็มาได้
เลย
ก็มาหากู กูก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันใครวะ นี่มันใครวะหลานแล้วแม่กูก็บอกว่า ก็มันคือพ่อของ พ่อของลูกๆแล้ว แล้วมาทำไมอ่ะ จาก
เนี่ย
กรุงเทพ
เป็นแบบเนี้ย
ไม่อยากให้พ่อมากาฬสินธุ์ อยากให้พ่อไปอยู่กรุงเทพ
ด่ากูอีกแล้วด่ากูทุกวันเป็นอย่างเนี้ย
สู้เราอยากเป็นลูกไม่มีพ่อ
เฮ้ยพูดอย่างนั้นไม่ได้คุณ
กูจริงกูไม่อยากมีพ่อ
พ่อแค่ด่าเฉยๆด่ามึงผิดอย่างเนี้ย
แค่แค่สั่งสอนไม่เฉยเลยโตขึ้นเลยได้ไหม
มึง ไอ้กูมันเคยด่าพ่อหลายรอบแล้วนะเปา
ขนาดพ่อกูสั่งสอนตัวเองพ่อ
ด่าเพราะ
เออ ขนาดพ่อกูสั่งสั่งสอนกูกูยังสำนึกเลย
อาเปา อาเปาฟังนะฟังนะอาเปา
เอ๊ะ
อันไอ้กูน่ะมันเคยด่าพ่อมันดิ
ว่า
ใช่
ว่าอะไร
มึงพูดว่าอะไรนะตอนนั้นอ่ะ
กูไม่ได้ด่า กูถาม
มึงด่าว่าอะไร
แล้วมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
พ่อก็มาด่ากูก่อน
แล้วทำไมมึงมึงมึงไม่รู้สึกเลยอ่ะ ตอนมันพูดอยู่อ่ะมึง มึงว่านะ แล้วคนดูจะรู้ยังไงว่าไอ้กุลอ่ะ มึงเป็นคนที่ชอบไปตอนฝนตกอย่างเงี้ย ใช่ไหมเปล่า
กู กูรู้สึกกูตลกภาพนี้
อุ้ยกล้องหล่น
เนี่ยกูรู้สึกตลกภาพนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูจะเปิดบอลไกลให้ดู ไกลชิบหาย แล้วดู
คือคือมันเป็นคน
แล้วดูแล้วดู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 
นะ
ดูดู <laughs> หลุดเป้าไป แล้วก็เข้าไปละ
ไอ้กุลแล้วจะทำยังไงดีถ้าไอ้กุลเป็นแบบนี้ถ้าไอ้กุลพาไปอีกอะ ทำไง
อ๋อ
ฮะ
ดู คนคนเขาไม่มีชุดเขายังอันนั้นเลย ไม่ เนี่ย
กูอยากเล่นบาสอยู่บ้าน
อ๋อมีบาสดิ
กูไม่มีบาสอยู่บ้าน กูชอบเล่นบาสแต่กูไม่ชอบเล่นเตะบอล
ไอ้กุลอ่ะ ไอ้กุลเป็นยังไงทีเนี้ย
ฮะ
แล้วไอ้กุลจะอยู่ต่อยังไงถ้าป้าโดนด่ามึงอย่างเดียว
ก็ช่างแม่
โอ้
มึงด่าพ่อมึงทั้งเลย
ถ้าพ่อเถียงกูด่ากูกูก็ไม่สนใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไรกูก็ไม่ทำ
ไอ้โต วันนี้เป็นวันที่จิตเขาต้องพูดความจริงกันใช่ไหม
ใช่
พูดแม่งเลยพ่อมึงมาพูดเลย
พ่อแค่สั่งสอนมึงไงอย่าไปด่ามึงด่าพ่อมึงด่าแม่เยอะน่ะ
อ๋อ กูอยากให้เป็นลูก
รู้ไหมแม่กูอ่ะเป็นแฟนกับพ่ออยู่ แต่ตอนนี้ก็เลิกกัน
เลิกกันเหรอ
เลิกกันแล้วก็เป็นเพื่อนกัน แม่กูก็ขอเงินแต่พ่อกู แล้ว
ว่าไงว่าต่อไปเนี่ย
แล้วกูก็อยากเป็นลูกแบบไม่มีพ่อ
แล้วมึงเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไง
กลับบ้านไหม
อย่ากลับอัดอัดคลิป
ปวดเยี่ยวแล้วเนี่ย
กูอัดคลิปให้คนดู
กูเยี่ยมก็ไปเยี่ยมที่อื่นดิ
มันไม่มี
เอา
ไม่กล้า
บ้านนี้ไม่มีห้องน้ำหรอ
บ้านกูมีอยู่แต่กูไม่กล้ามีแต่แมง แล้วก็มีแมงมุม
ไหนว่าไม่กลัวไงไม่ไหนว่าไม่กลัว
ลูกไหนบอกไม่กลัวผี ถ้ามึงไม่กลัวผีมันก็ไม่กลัวหรอก
ทำไมมัน มันบอกว่ามันไม่กลัวแมงสาบทีเนี้ย แล้วทำไม ดูหน้ามึงหน่อยนี่ตอนเนี้ย มึงอยู่ในสภาพแบบเนี้ย
กลับบ้านไงวะ
กลับลูก
ดูอาคลิปให้คนดูอยู่เนาะเปา
อืม กูอยากเล่นกับมึงเฮ้ย
กู อยากกลับอ่ะ
ต้องพูดความจริงคุณ ถ้าไม่พูดความจริงคนดูก็ด่ากูด้วย
กูอยากทำแบบไม่ให้ป้าด่า ถ้ากูไม่มีแม่ดุไม่มีแม่พ่อก็เดินออก อย่างนี้แหละ
ถ้ามึงถ้ามึงอยากกลับเดี๋ยวคนดูก็ด่ากูด้วยตัวปิดคลิปอย่างเนี้ย ต้องพูดความจริงคุณถ้าไปแบบนั้นเดี๋ยวคนดูก็ด่า
ถ้าตอน ถ้าตอนแม่กูมาแม่กูมาแล้วใช่ไหม
อืม
แล้วพ่อกูก็ จะไม่ด่ากูแล้วแม่กูไปพ่อกูก็ด่ากู
มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วคุณมึงจะไปเถียงทำไม
กูก็จะทำให้รถพ่อ เนี่ย พังอย่างนี้แหละ
มึงอย่าไปทำนะคุณรถ รถอันที่ ที่ป้ายังอยู่โรงพยาบาลเลยน่ะได้มาคันใหม่ๆอย่างเนี้ย มึงไม่ดีรู้ป่ะ อ๋อเป็นอย่างนี้เลยอะเปา อะเปาแล้วมึงจะอยู่ยังไงอะอะเปาอะเปาดูมันจะอยู่ยังไงตอนเนี้ย
ไม่รู้
ดูรองเท้ามันทุกคนเนี่ยดูรองเท้า
ก็ดูรองเท้ามัน
เนี่ยเนี่ยสกปรกชิบหายดูเนี่ยรองเท้าผมไม่เป็นไรนะแค่โดนติดนิดหน่อยเนี่ยดู มันมันเป็นรอยขี้ดินอะไรเนี่ย
กูไปโรงพยาบาลน่ะ พ่อกูก็ด่า ตอนกูเนี่ยตอนพ่อกูหายกลับมาพ่อกูก็ด่า
ใช่เหรอ
ตอนนั้นอ่ะกูตอนนั้นจำได้มึงล้มไงตอนที่มึงเดินไม่ดีอ่ะ
กูหลอก แล้วก็ เข้าโรงพยาบาล
ไม่มันไม่ได้เข้าโรงพยาบาลมันแค่ล้มมันแค่ล้ม
วันวันที่กูล้มอยู่ตรงนั้นใช่ไหมกูเล่นกับ เออเพื่อนกูอะเล่นกับไอ้โบลิเล่นแล้วกูล้ม กูล้มตอนวันฝนตกอะวันฝนตก ล้มแล้วกูก็เลย เออเข้าโรงพยาบาล
แค่ล้มเนี่ย
ไอ้ เนี่ยแผลกูอันตรงไหนวะนี่แผลกู
กูแผลมึงหนาคุณ
โอ้ย
แผลเดิมมันกับ
แผลกูเท่านี้แหละกูยังไม่เข้าโรงพยาบาลเลยกูแค่ทาทา
แผลกู
ใช่ไหมเปา
ทายาทายาเฉย
ใช่ไหม
เออแค่ทายาก็หายแล้ว
แต่ของกูมันไม่หายมันเป็นสี
ตานิ่งเลยแล้วมึงเนี่ยมึงมองอะไรอยู่ เนี่ยกูจะเอาไงต่อไปเนี้ย
กลับบ้านไหมอ่ะ
เอา
อืม
กลับอีกแล้ว
กลับแล้ว
กลับโหลด กูจะไม่กลับ ไม่อยากกลับ
มีคู่ความจริงก็แล้วแต่คุณอ่ะ
อืม
มึงเป็นคนรับผิดชอบเองเนาะ
เห็นมาแล้วเหรอ
ฮะ
เห็นมาแล้วเหรอวะ
ใช่ไหมดูก่อนดิดูก่อนดูก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าลงคลิปทันอีกก็คือวันวันพฤหัสบดี
โอ้แล้วแบบนั้นมันก็เปียกแบบนั้นดิ แล้วแบบนั้นก็เปียกดิ
มึงรับแบบนั้นได้อยู่บ่
ได้สะ
โอ้
สะอาดเฉย ที่อยากได้ดีว่ะ
เอาไปตากให้แห้งก่อนเด้อ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรมีมีรอยหลังติดอยู่น่ะ รองเท้าอ่ะ
ใคร
รองเท้ามันมีรอยติดอยู่ ทนห้ามไปเล่นทำตามนะเดี๋ยวพ่อกูก็ด่าอีก ห้ามไปเล่น มันถ้ามันฝนตกเนี่ยด่ากูอย่างเดียวนะอันนี้พูดความจริง
จริงแล้วกูไม่อยากมีพ่ออ่ะ ถ้ากูมีพ่อกูก็ จะด่าพ่อเหมือนเดิม
กูกูว่าไม่พูดแล้วมั่งเนี่ย
พ่อเคยด่ากู
แล้วมึงอยู่ด้วยมึงอยู่กับกูตอนเนี้ยเป็นยังไง ไม่มีความสุขแล้วมึงจะอยู่ทำไม
ไม่ดีขึ้น กูอยากมีแม่อย่างเดียวก็กูก็อยากไม่มีพี่ กูอยากมีแค่น้อง อยากมีน้องชายกูไม่อยากมีพี่ แล้วกูก็อยากไม่มีพ่อ
มึงอยากมีน้องใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวมึงเลี้ยงยากขึ้นแน่นอน
ถ้ามึงพูดแบบเนี้ยกูจะรู้ยังไง
กูอยากมีน้องชาย
เห็นมาแล้วเหรอวะ
อันนี้บอกว่าไอ้กู
ถ้าแม่กูคลอดแล้วกูจะเอาน้องไปเรียนอยู่อนุบาลหนึ่ง
อนุบาลเตรียม
อนุบาลหนึ่งไอ้สัส
ไอ้ไอ้ไอ้ เฮ้ยมึงด่าทำไมนี่มันคลิปเศร้านะเว้ย
เน็ตมาแล้วครับพี่น้อง
เย่
หรือเปล่าอ่ะ
กลับบ้านไหมวะ
กำลัง กูจะเล่น อาร์ วี กับไอโต้เด้อ
ไปเล่นอยู่บ้านไหม
บ้านไหน
บ้าน
กูเล่นไม่ได้
อ้าว โอเคโอเคจบคลิปก่อนเลยไหมอาเปา
ปั้นมันก็ปั้นกูก็มีเน็ตนะ
จบแล้ว
จบคลิปเลย เออ จบเลย
ตั้งเน็ตแล้ว
ไปไม่ได้แล้ว
โอเคครับ ก็คลิปนี้มีเท่านี้แหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้า
บ๊ายบาย
กูรู้สึกมันเร็วๆขึ้นอ่ะ
อืม
มันเริ่มเร็วๆขึ้นอ่ะ
ใช่
ถูกไหมใช่ไหม
โอเค <laughs> เดี๋ยว โอเคครับ เจอกันในคลิปหน้า คลิปนี้มันไม่ใช่คลิปสนุกแล้ว คลิปเศร้า โดนด่าเลยทีเนี้ย
เออโคตรเศร้ามาหา
อืม
มันเสีย
อันนี้ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยอันเนี้ย พูดความ